สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวผมพามาใส่ปุ๋ยอินทรีย์กันนะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ของ ซี พี หมอดินนะครับ แต่เรื่องยี่ห้อก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอาอะไรมาใส่ก็ได้ เมื่อก่อนผมก็ ใส่ของชาวไร่นะครับ แต่ตอนนี้ผม ซื้อของชาวไร่ไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันต้องได้สั่งออนไลน์ ผมก็เลยไปเอาของ ซี พี มา ซึ่งผมก็ใช้อยู่เป็นประจำแล้วนะครับ ก็สลับหมุนเวียนกันไป หลังจากที่ผม เคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์นั้น ใส่ตอนที่เป็นใบเพสลาติดแกะนะครับ เห็นไหมนี่ครับ ลักษณะใบเริ่มแล้ว ตัวเนี้ย ก็ไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันจะได้กินเลยนะครับ มันก็ต้องรอเวลาของมันนะครับ คือเราใส่รอบนี้มันอาจจะไม่ได้กินหรอก มันอาจจะไปไปกินรอบหน้านะครับ กินรอบหน้าไป ซึ่ง ถ้าเกิดเราใส่อยู่เป็นประจำนะครับ อย่างสม่ำเสมอ มันก็จะตรงรอบมันพอดีนะครับ ส่วนในการ ใส่นะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็นะครับ ใช้พุ่มถึงไหนก็ใส่ ถึงตรงนั้นนะครับ ก็บริเวณเนี้ยครับ ด้านในก็มีเสริมมากนิดหน่อย เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งกิโลครับ นี่ครับ หว่านไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็เอาให้รอบทรงพุ่มไปก่อนนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็จนจน จนมันได้รอบต้นนะครับ บางต้นมันก็มันก็ต้นใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็กำหนดไม่ได้หรอกว่า ใส่ต้นละกี่กิโล แล้วก็ต้องดู สภาพต้นของเราเป็นหลักนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มือกล้องไม่มาวันนี้ก็เลยได้ถือกล้องถ่ายเอง อันที่จริงคลิปเนี่ยผมว่าจะทำดีๆให้ท่านผู้ชมอยู่ นะครับ พอใส่รอบนอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมีเสริมด้านในด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าข้างในเราจะไม่ใส่เลยนะครับ เพราะว่าระบบรากเขาก็มีอยู่ข้างในก็หากินได้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ เข้าด้านในสัก สองกำมือนะครับ ประมาณนี้ครับ จบแล้วหนึ่งต้น คือ เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เยอะเนี่ยดินดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพดินที่สวนผม นี่ครับ เห็นไหมดินดีมากเลยนะครับ เข้าไปเหยียบไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนุ่มมาก แล้วก็รากทุเรียนเนี่ยคือเต็มเลยนะครับเปิดใบขึ้นนี่คือเต็มเลยเดี๋ยวให้ดู โอ้ย เนี่ยครับเห็นไหม นี่คือรากทุเรียนนะครับ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่รากเขาขึ้นมาหากิน เพราะว่าเรามีการเสริมด้วยปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์อยู่ตลอดนะครับ ที่สวนผมเนี่ยเน้นปุ๋ยอินทรีย์เยอะกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวนี้ผมขอชี้แจงก่อนเลยปุ๋ยเคมีผมจะไม่ใส่บ่อยเท่าปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ผมใส่บ่อยมากเลย ก็เนื่องด้วยราคามันก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ สี่สิบห้าสิบ กิโลก็อยู่ที่สามร้อยเนี่ยครับ เราก็เอามาอัดซะ ครั้งละ อ่าหนึ่งสอบสองกระสอบอย่างเงี้ยนะครับคือคือ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มีน้อยใส่น้อยมีเยอะใส่เยอะนะครับ ก็ใส่ตามรอบใบเขาก็พอนะครับ อันที่จริงมันจะใส่ตอนไหนก็ได้แหละไอปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เพราะว่ากว่ามันจะปลดปล่อยธาตุอาหารกว่ามันจะเป็นปุ๋ยมันก็ใช้เวลานะครับ แต่ผมเนี่ยเอาจำง่ายๆก็คือใบเพสลาติดแก่ผมก็ใส่เลย หว่านเขาด้านในสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาเน้นตรงชายพุ่มนี่เยอะๆนะครับ เพราะว่าเราต้องเรียกรากเขาออกมานะครับล่อให้ระบบรากเขาเดิน ระบบรากเดินดียอดก็เดินดีครับ ใบก็จะมีความสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการทำให้ใบทุเรียนของเราเนี่ยมีความเขียวแล้วก็ มีขนาดใบที่ใหญ่นะครับ ก็เพราะว่ามันมีปุ๋ยให้ได้กินปุ๋ยให้ได้สังเคราะห์ นะครับ เขาก็สร้างใบของเขาขึ้นมาขนาดที่ใหญ่เพื่อรองรับปริมาณปุ๋ยในดินนะครับ ตัวนี้ธรรมชาติเขาจะจะจัดสรรของเขาเองนะครับ ระบบรากออกมาถึงหมดแล้วนะครับ พวกนี้ ออกมาตรงตรงที่ผมยืนด้วยซ้ำนะผมลองขุดดูแล้ว มาไกลมาก หว่านไปเลยนะครับพวกนี้ไม่เป็นไรหรอก ปุ๋ยอินทรีย์ ต้นนี้ต้นเสริมก็เริ่มทันเพื่อนแล้วนะครับสองปี เริ่มทันเพื่อนแล้ว ดินที่สวนผมเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นดินค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับแล้วก็เป็นสวนยางเก่า ก็กว่าจะลงทุเรียนได้ก็ ลงดินกันอยู่นานพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้นเล็ก ส่วนปุ๋ยคอกนั้นผมก็จะใส่อยู่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักต้นหนึ่ง ปุ๋ยผมยังไม่หมดถังเลยนะครับ นี่ ใช้คุ้มถึงไหนหวานถึงนั่นเลยนะครับ ไปกำเต็มเต็มมืออย่างนี้เลยครับง่ายๆเลย ตุ้มไปเลย ครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูก็ได้ว่าต้นนี้ผมจะหมดไปกี่กำนะครับเนี่ย หมดไปกี่กำมือหว่านไปแล้วหนึ่งกำมือเมื่อกี้นะครับ สอง สาม กำเต็มเต็มมือผมเลยนะครับมือผมใหญ่มาก สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเต็มรอบพอดีนะครับ แล้วก็อีกสองกำมือเข้าไปด้านในเก้า สิบ นะครับ ดูต้นนี้กันนะครับต้นนี้ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะหมดกี่กำมือนะครับ นี่แหละก็เลยบอกไม่ได้ว่าแต่ละต้นมันขนาดไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ใส่ให้มันเต็มรอบวงไว้พอ กำใหญ่ๆเต็มๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเต็มรอบพอดีนะครับแล้วก็ด้านในอีกสองกรัม นะครับ เห็นไหม ขนาดต้นนะครับ นี่ต้นเล็กหน่อยก็ประมาณสิบกรัมนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ประมาณสิบสองกรัม กำมือเราเนี่ยกำใหญ่ๆเต็มๆเรานี่แหละ มันก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่า ต้นหนึ่งใส่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าใส่ให้มันเต็มรอบวงไว้พอนะครับเราก็หว่านให้มันทั่วใส่ให้ทั่วเลยไอ้ปุ๋ยปุ๋ย มูลไก่ตัวเนี้ยมันใส่ได้นะครับใส่ได้เยอะได้อยู่ ก็อาการเค็มปุ๋ยก็ไม่ค่อยจะมีนะครับไม่ค่อยจะมี อ่าถ้าแต่ถ้าเกิดเป็นขี้วัวเนี่ยต้องระวังนะครับขี้วัวเนี่ยต้องระวังใส่เยอะก็ใบเหลืองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับผม